ครับก็ครั้งนี้น่าจะเร่งด่วนกันหลายโครงการนะครับ เนื่องจากว่า เราจะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เนื่องจากระยะเวลา 4 ปีนั้นเนี่ยถ้าทำทีละเรื่องนะครับ ผมเชื่อว่า นโยบายที่ให้ไว้กับประชาชนคงไม่ทัน นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งแยกตามกองต่างๆที่ดูแลอยู่นะครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานนั้นหน่วยงานหลักก็คือสำนักการช่าง นะครับ แล้วก็เรื่องของสาธารณสุขนะครับ เรื่องของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ เรื่องของน้ำก็กองการประปานะครับ ตลอดจนเรื่องของการทำถนนคู่ขนานทางรถไฟตรงนี้ก็สำคัญ นะครับ เราได้มีการดำเนินการต่อเนื่อง แล้วก็ให้นโยบายว่าจะต้องขับเคลื่อนกันไปทุกกองพร้อมกันนะครับ โดยให้แต่ละกองนั้นได้ทำไทม์ไลน์เข้ามาก็จะเป็นเรื่องของกองการศึกษาด้วย ก็ต้องดำเนินการมีเรื่องของการสร้างอาคารใหม่นะครับของ สำนักงานเทศบาลนครหัวหินที่อยู่ที่โรงเรียนสาธิตนะครับ ประมาณนี้ครับหลายๆเรื่อง เรื่องลิงก็เหมือนกันก็ทำก็ต้องเร่งด่วนเหมือนกันครับ
อาคารศูนย์สร้างสุขนี่เราจะได้เห็นภายในกี่ปีคะ
ผมก็ต้องออกแบบนะครับ มันต้องจ้างบริษัทออกแบบ ก็น่าจะ คิดว่าในปีแรกเนี่ยน่าจะเป็นปีแห่งการศึกษาออกแบบนะครับ แล้วก็ถ้าอย่างเร็วเนี่ยก็ได้เป็นปี 70 นะครับ อย่างช้าก็น่าจะเป็นปี 71 ครับ ตลอดจนเราจะต้องสร้างสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่เชื่อมั่นว่าเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นั้น พนักงานของงานป้องกันเนี่ยต้องมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัยด้วยครับ